สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากๆ บน iPhone 15 และ iPhone 16 ทุกรุ่นนั่นคือ การเช็ควันที่ผลิต การเช็คว่าเปิดใช้งานครั้งแรกเดือนอะไร ปีอะไร พร้อมข้อมูลรอบการชาร์จแบตเตอรี่ สามารถเช็คดูได้ง่ายๆทันทีเลยครับ ซึ่งรอบการชาร์จแบตเตอรี่นั้น Apple อธิบายว่า คุณจะใช้ครบรอบการชาร์จก็ต่อเมื่อคุณใช้วงเล็บคายประจุ ในปริมาณเท่ากับ 100% ของความจุแบตเตอรี่ และไม่จำเป็นต้องเป็นการใช้งานทั้งหมดรวดเดียวจากการชาร์จ 1 ครั้งด้วย เช่น คุณอาจใช้เพียง 75% ของความจุแบตเตอรี่ใน 1 วัน แล้วชาร์จไฟข้ามคืนจนเต็ม หากคุณใช้ในวันถัดไปอีก 25% จะถือว่าคุณได้คายประจุไปทั้งหมดครบ 100%โดยที่การใช้งาน 2 วันนี้จะถือเป็น 1 รอบการชาร์จ ซึ่งการใช้งานให้ครบ 1 รอบการชาร์จนั้นอาจใช้เวลาหลายวันก็ได้ นั่นคือถ้าใน iPhone ของเพื่อนๆ มีระดับพลังงานแบตเตอรี่เต็ม 100% และเพื่อนๆ ใช้ไปจนเหลือ 50% แล้วทำการชาร์จจาก 50% จนเต็ม 100% ถือว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไป 0.5 รอบครับ จากนั้นในวันถัดมางานเรายุ่งมาก ไม่ค่อยได้ใช้ iPhone ทำให้ใช้แบตเตอรี่ไปเพียง 25% เหลือ 75% จากนั้นทำการชาร์จจนเต็ม 100% อีกครั้ง เท่ากับว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไป 0.25 รอบ รวม 2 วันชาร์จไป 0.75 รอบครับ ถ้าในวันถัดมาเรายังคงมีงานยุ่งและใช้แบตเตอรี่ไป 25% เหมือนเดิม จากนั้นทำการชาร์จไปจนครบ 100% วันที่ 3 นี้เราชาร์จไป 0.25 รอบ รวม 3 วัน 0.5 บวก 0.25 บวก 0.25 เท่ากับ 1 จะนับเป็น 1 รอบการชาร์จ หรือ 1 cycle count ซึ่งจะคำนวณในลักษณะนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นับจากการเสียบชาร์จเครื่องแต่ละครั้งคือ 1 รอบนะครับ วิธีการเช็คก็ง่ายสุดๆ ไม่ต้องลงแอป ไม่ต้องสร้างคำสั่งลัด แต่เช็คได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะแบตเตอรี่ แล้วแตะสุขภาพแบตเตอรี่ ข้อมูลต่างๆ จะแสดงขึ้นมาครบเลยครับ ทั้งความจุสูงสุดว่าตอนนี้มีความจุสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์จำนวนรอบในการชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงวันที่ผลิต และใช้งานครั้งแรกเมื่อไหร่ด้วยครับ ในตัวอย่างนี้เครื่องของผมแบตเตอรี่ผลิตในเดือนกรกฎาคม ปีคศ 2024 และเปิดใช้งานครั้งแรกในเดือนกันยายน คศ 2024 ซึ่งข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ เพราะจากนี้ไปเวลาที่เราจะซื้อเครื่องทั้งมือหนึ่งหรือมือสองสามารถเช็คได้ทันทีว่าเครื่องเก่าแค่ไหนแล้ว เริ่มใช้งานมากี่เดือน กี่ปี แบตเตอรี่ชาร์จไปแล้วกี่รอบ ไม่ถูกหลอกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งเครื่องใหม่แกะกล่อง แต่เปิดใช้ไปแล้วเป็นชาติ หรือมือสองของใหม่ ใหม่แค่ไหน ชาร์จไปแล้วกี่รอบ หลอกกันไม่ได้แล้วครับ และยังสามารถเช็คความจุสูงสุดของแบตเตอรี่ได้อีกด้วย สามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อเครื่อง หรือใช้เป็นข้อมูลต่อรองราคาได้ด้วย เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 15 และ iPhone 16 ทุกรุ่นไปตรวจสอบกันได้ง่ายๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นอื่นๆ สามารถเช็ครอบการชาร์จด้วยคำสั่งลัดสำหรับวิธีเช็คสามารถดูได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ